โอ้เกือบลืมไปสนิทเลย ถ้าอยากให้บ้านปรากฏเราจะต้องเอ่ยคาถาวิเศษ มิสาบุสกามิกกี้เมาส์พูดเพราะผม มิสาบุสกามิกกี้เมาส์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 มิกกี้เมาส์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 มิกกี้เมาส์
เอาแล้วครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ เราก็จะมา แจกนะครับ เป็น mod รถ เฟอร์รารี่ตำรวจนะครับมา ลิงก์ mod ก็จะเป็นลิงก์เมกานะครับ ก็ไปดาวน์โหลดกันมาครับ ก็เมกาดาวน์โหลดนี่ครับมันจะเป็น mod ตำรวจนะครับ ตำรวจเฟอร์รารี่ครับ เฟอร์รารี่ครับผมเรียกเป็นเฟอร์รารี่นะ ถ้าปกคลิปผิดไปก็ต้องขออภัยด้วยครับ ก็ให้ผู้ชมกดแตกไฟล์มาครับ เมื่อกดแตกไฟล์มานะครับ ก็จะได้แฟ้มนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมรูปด้วยครับ นี่ครับให้ดูก่อนมันเป็นแฟ้มนี้ครับ กดเข้าไปกดเข้าไป แล้วให้กดค้างนี้ครับ กดเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วก็กดค้างไอ้ที่สีฟ้าเนี่ย มันจะมีข้างลงทางขวามือครับ ให้เลือกที่เป็นรูป2ชั้นนะครับ มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ให้กดไปปุ๊บนะครับ แล้วก็ให้ไปลงใน GTA IM2 นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปให้ดูนะครับ นะครับ เมื่อเข้า GTA IM2 ก็ให้กด Open IMG ครับ กดไปที่ Android Data นะครับ com.rockstar game ครับ ไฟล์ tdxdb GTA 3 img ครับ กด select เลยครับ แล้วก็กดค้างที่เราคัดลอกไว้เมื่อกี้ครับ กดวางครับ มันก็จะเป็นอันนี้นะครับ ให้กดค้างอันที่ขึ้นมาแล้วก็กด replace นะครับ แล้วก็เข้าแฟ้มที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดมาครับ ก็เป็นเมกาดาวน์โหลด แล้วก็ ตำรวจเฟอร์รารี่ กดเข้าไป แล้วกดที่มันเป็นเขียนชื่อเดียวกับมันเนี่ยครับ แล้วก็กด select นะครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูใน GTA กันเลยครับ เอาละครับ ก็เข้า GTA กันมาแล้วนะครับ ก็ให้เปิดมอนคิโอนะครับ ก็เปิด ก็ที่อันนี้ครับ แล้วกด ที่เสกรถนะครับ กดติ๊กถูกไว้ครับ แล้วก็กด บวกครับ แล้วก็กดบวกอีกรอบครับ แล้วก็บวกให้เป็นตัว C นำหน้าครับ มันจะเป็นอันนี้ครับ นี่ครับ ก็มีหลายสีครับ เปลี่ยนได้นะครับ ก็ถ้าชอบสีไหนก็ ผมมันเป็นสีนี้ครับ ก็แรงใช้ได้อยู่ครับ ก็แรงพอสมควรครับ แต่มันเป็นรถของตำรวจนะครับ ไม่ใช่รถของเรานะครับ ก็ใช้ได้ นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ตรงวงกลมที่ ขึ้นอยู่นี้เลยนะครับ แล้วถ้าคลิปเก่าๆของ GTA แล้วก็จะอยู่ทางซ้ายมือเลยนะครับ ลาไปก่อนครับ กดกันเลยนะ